สวัสดีครับ ผมนายณัฐพร เชนรัตน์นักศึกษา 674189004 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอ่านข่าวที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมทางเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ประเด็นที่ 1 การฉ้อโกงการลงทุนออนไลน์ รูปแบบอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่พบได้บ่อยในประเทศไทย การหลอกลวงให้ลงทุนนะครับ สถิติและความเสียหายในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2568 มีคดีออนไลน์มากกว่า 246,000 คดีครับ สร้างความเสียหายรวมกว่า 2.1 หมื่นล้านบาท ทุกคนรู้หรือไม่นะครับว่ามีการฉ้อโกงหลอกลงทุนนะครับสูญทรัพย์มากกว่า 350 ล้านบาทเลยนะครับ โดยมิจฉาชีพมีการล่อลวงให้ลงทุน และหลอกให้โอนเงิน ล่อลวงเพื่อให้เราหลงกับนะครับ ซึ่งมิจฉาชีพหลอกลวงให้ลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ผ่านเว็บไซต์ดังกล่าวทำให้เกิดความเสียหายมากกว่า 350 ล้านบาท จริยธรรมที่เกี่ยวข้อง 1. ความซื่อสัตย์สุจริต ผู้ต้องหายินยอมให้ใช้บัญชีเพื่อนำไปกระทำการทุจริต ถือว่าขาดความซื่อสัตย์ต่อสังคมและกฎหมาย 2. ความรับผิดชอบต่อสังคม การเปิดบัญชีให้ผู้อื่นใช้ ทั้งที่รู้หรือควรรู้ว่ามีความเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมาย เป็นการละเลยความรับผิดชอบ 3. เคารพสิทธิผู้อื่น การกระทำให้ผู้อื่นเสียหายถูกหลอก สูญเสียทรัพย์สินจำนวนมาก ขัดต่อหลักการเคารพสิทธิและทรัพย์สินของผู้อื่น 4. หลักนิติธรรม เคารพกฎหมาย การกระทำเข้าข่ายฟอกเงินและฉ้อโกง ซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายและบ่อนทำลายความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจดิจิทัล แนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหา หากเราถูกหลอกลงทุนออนไลน์จะทำยังไงดี แจ้งความดำเนินคดีกับสถานีตำรวจในพื้นที่ แจ้งตำรวจไซเบอร์ได้ที่เว็บไซต์ หรือโทร 1441 หรือร้องเรียนกับสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับ โดยหลักฐานสำหรับประกอบการแจ้งความหรือร้องเรียนมีดังนี้ 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. หลักฐานแสดงความเสียหาย เช่นสลิปการโอนเงินครับ 3. หลักฐานประกอบอื่นๆ เช่น การเขียนรายงานอธิบายเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นครับ ต่อไปประเด็นที่ 2 จริยธรรม AI ความรับผิดชอบสำคัญกว่าความฉลาด ได้มีการจัดงาน KBTG Techtopia 2025 จัดเสวนาเรื่องการพัฒนา Generative AI ที่น่าเชื่อถือปลอดภัย โปร่งใส และมีจริยธรรม โดยผู้เชี่ยวชาญจาก AWS และ IBM KBTG ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองสำคัญ โดยในปัจจุบันได้มีการนำ AI มาใช้ในการศึกษาและใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งทุกคนรู้ไหมครับว่า AI นะครับยังมีข้อผิดพลาด สร้างข้อมูลปลอม ให้แหล่งอ้างอิงเท็จที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ โดยทำให้ปัจจุบันเกิดข้อมูลที่บิดเบือน ไร้ความน่าเชื่อถือนะครับ จริยธรรมที่เกี่ยวข้อง 1. ความรับผิดชอบ ผู้สร้างและผู้ใช้ต้องคำนึงถึงผลกระทบด้วย 2. ความซื่อสัตย์และโปร่งใส ต้องสามารถอธิบายที่มาของผลลัพธ์ได้ 3. การไม่เลือกปฏิบัติ การฝึก AI ต้องใช้ข้อมูลที่หลากหลาย ป้องกันอคติ 4. การเคารพศักดิ์ศรีของมนุษย์ AI ต้องเป็นเครื่องมือช่วยมนุษย์ ไม่ใช่แทนที่บทบาทที่ต้องใช้ความเข้าใจและความใส่ใจ 5. นะครับ การเข้าถึงอย่างเท่าเทียม ทำให้เทคโนโลยี AI เข้าถึงได้ทุกกลุ่มโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ภัยคุกคามจาก AI เลี่ยงได้ จัดทำโดย นายณัฐพร เชนรัตน์ รหัสนักศึกษา 674189004 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาพลศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ